สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ Wilaiguy นะคะ วันนี้ Wilaiguy มีอันไม้กันสั่นจ้ะ มารีวิวไม้กันสั่นนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ราคา 16 ปอนด์จ้ะ 16 ปอนด์ เป็นเงินไทยก็ปอนด์ละ 43 บาทเนาะค่ะ เดี๋ยว คิดเอาเองเด้อค่ะเด้อ คิดเอาเองเด้อค่ะเด้อ 16 ปอนด์นะคะเนาะ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะ ใส่ละเนาะ 16 ปอนด์ แนมเบิ่งก็มี เคยเห็นเขาเจ้ารีวิวเนาะ ก็จะมีขาตั้งนำ 100 กว่าบาทนี่ก็ถือว่าเขาเจ้ามารีวิวก็ถือว่าดี แต่ว่าสำหรับวิไล วิไลบ่ฮู้ว่าดีหรือบ่ดีเนาะค่ะเนาะ แต่เพื่อนๆ เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าอันดีบ่ ย้านบ่ได้ อันที่จริงนั่นย้านบ่ได้ค่ะ ย้านบ่ได้ สั่ง บอกแฟนให้สั่งมาหลายรอบแล้วเพิ่นก็บ่สั่งจักเทื่อ บัดแต่นี้เพิ่นก็ถามอยู่ว่า เจ้าสิเอาอันนี้บ่ ก็เลยว่า เอา ย้านบ่ได้ ย้านบ่ได้หลาย ก็เลยแบบว่าบ่ได้เลือกเลยค่ะ อยากได้แฮงหลาย บ่แม่นหยังดอก เพิ่นว่าเจ้าสิเอาอันนี้อยู่บ่ เอา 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 เอาอันนี้แหละ ก็เลยว่าซั่น ก็เลยบ่ได้เลือกจ้ะ จั่งซื้อใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันก็จะเป็นปุ่มเนาะ ปุ่ม จะมีปุ่มกด แล้วเขาก็จะให้สายบลูทูธมานำจ้ะ สายบลูทูธ แล้วก็อันนี้เนาะจ้ะ เฮาเอามาประกอบกันเอาเองเนาะค่ะเนาะ นี่ แค่นี้จ้ะ ไผฮู้ว่าอันยี่ห้อนี้เป็นจั่งใดก็ หรือว่าราคาส่ำใด แพงบ่ราคานี่ ก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ อันคอมเมนต์บอกแหน่เด้อจ้ะเด้อ ก็บ่ได้สังเกตบ่ได้เบิ่งเลยค่ะว่า ปกติมีคนแนะนำว่าเวลาเฮาสิซื้อเฮาก็อันไปเบิ่งตามอันดาวเขาเนาะ ฟ้าวย้านบ่ได้หลายก็เลยเอานี่แหละเนี่ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิมารีวิวแค่นี้ละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย